อืม พี่จะถามดูให้นะว่าที่บริษัทมีตำแหน่งว่างหรือเปล่า แต่น้องเขาจบวุฒิมสามอาจจะหางานยากนิดนึงนะ ครับสวัสดีครับ
มีอะไรหรือลูก
รุ่นน้องผมนะครับ
หืม
เขามีหลานที่เรียนดีแต่ที่บ้านไม่มีเงินให้เรียนต่อ
อ้าว
เดี๋ยวจะมาขอสมัครงานที่บริษัทนะครับ
อ้าวเดี๋ยวสิสมัยนี้มีทุนการศึกษาให้เด็กๆเยอะแยะอย่างทุนมทสของในหลวงนี่ก็พระราชทานให้เด็กๆทุกจังหวัดต่อเนื่องตั้งแต่ม.ปลายจนจบปริญญาตรีเลยนะ ในหลวงท่านให้ความสำคัญและส่งเสริมการศึกษาผ่านหลายโครงการเลยล่ะ
จริงด้วยครับ
อืม
เดี๋ยวรีบบอกเขาก่อนดีกว่า
อืม
ฮัลโหล เออ นี่
ฉันอยากรู้ว่าในหลวงให้ความสำคัญกับการศึกษายังไง
สถานีรถไฟคลองไผ่ จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ฮะ
พี่เพิ่งรับปริญญามาเหรอคะ
ใช่ พี่เพิ่งรับพระราชทานปริญญาบัตรจากในหลวงเมื่อวานนี้เอง
โห พี่เก่งมากเลยนะครับ
พี่ไม่เก่งหรอก พี่แค่พยายามตั้งใจเรียนพอได้รับทุนมทสของในหลวงน่ะ พระองค์มีพระราชประสงค์ให้พวกเราตั้งใจพัฒนาตนเอง เพื่อที่ได้เป็นคนที่มีความรู้ มีคุณธรรม มีภาวะผู้นำ และกลับไปช่วยพัฒนาท้องถิ่นของตนเองน่ะ
แปลว่าพี่จะกลับมาทำงานที่บ้านเกิดของพี่เหรอคะ
ใช่ พี่จะกลับมาทำงานที่นี่
หนูเชื่อว่าพี่ต้องทำได้ดีมากแน่ๆค่ะ
ฮะ
ฮะ ฮะ
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้ลูกหมาเรียนจบแล้วโว้ย <laughs> เออเอ้ยมาเออเออ
พ่อ พ่อครับ ดูนี่สิครับ
เออ ไอ้ลูกหมาไอ้ลูกหมาของพ่อ
พ่อครับ
ฮะ
เดี๋ยวครับ
จะเอา
ฮะ
เอานี่มาดู ดี แอล ที วี นี่สิที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงก่อตั้งและตอนนี้รัชกาลที่สิบโปรดให้พัฒนาระบบออกอากาศให้ทันสมัยขึ้นมากเลยนะ
โอ้โห ภาพเสียงคมชัดเหมือนคุณครูตัวจริงมาสอนที่บ้านเลยนะครับ
ใช่ก็เพราะเป็นระบบ เอช ดี น่ะแล้วก็เพิ่มช่องทางการเผยแพร่สัญญาณและขยายกลุ่มผู้เรียนไปหลายๆที่ให้เข้าถึงทุกคนในทุกท้องถิ่นเลยล่ะเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษายังไงล่ะ
ในหลวงท่านให้ความสำคัญกับการศึกษามากเลยนะคะปู่
นั่นเพราะพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ว่าการศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีคุณสมบัติดังนี้นะ หนึ่ง มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง สาม มีอาชีพมีงานทำและสี่เป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศให้เติบโตได้อย่างมั่นคงยังไงล่ะจ๊ะ
ดีมากๆเลยนะครับ
อืม
ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ กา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 
อืมกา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 เออดี
วันนี้ได้รู้ว่าในหลวงให้ความสำคัญและส่งเสริมการศึกษาผ่านหลายโครงการ เช่น การให้ทุนมทส และยังพัฒนา ดี แอล ที วี เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เพราะท่านอยากให้การศึกษาสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ เป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย รัก และช่วยพัฒนาท้องถิ่นของตน ประเทศเราก็จะเติบโตอย่างมั่นคง
ปู่สั่งทำกรอบรูปในหลวงตอนที่พระองค์ทรงผนวด
ตอนพระองค์ทรงผนวดชาวพุทธคงดีใจมากๆเลยนะครับ
ก็ไม่ใช่แค่ชาวพุทธหรอกนะเพราะในหลวงท่านทรงสนับสนุนทุกศาสนาเลยล่ะ
พระองค์ทรงสนับสนุนทุกๆศาสนาเลยใช่ไหมครับ
บ้านเมืองเรามีคนจากหลายศาสนา อย่างใกล้ๆวัดนี้ก็มีทั้งมัสยิด โบสถ์คริสต์และก็ศาลเจ้าเลยนะ
นมัสการครับ
นมัสการค่ะ